เอาแล้วครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ โต๊ะคอมของผมนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือสภาพคอมผมนะ นี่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 สุดน่ารักเลยคิตามคิตากวะมาริน <laughs> อ่าก็คือวันนี้ผมก็จะมาอัปเกรดคอมของผมนั่นเองนะครับ ก็คือ คอมของผม ก็เหมือน memory มันจะเต็มนะครับ แล้วก็ทำให้แบบโหลดเกมช้า ถ้าใครที่ดู stream ผมก็ จะเห็นว่าผมจะเข้าเกมวาโลช้ามากเลยนะ เวลาที่เล่นกับเพื่อนนะ นี่เพราะว่าผมลงที่ไดดีไดดีจะเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ แต่ว่าไดซีจะเป็น อ่า เอ ส เอส ดี จะเร็วขึ้นหน่อย แต่ว่าพื้นที่มัน มันเหลือน้อยมากเลยนะ ก็คือไม่สามารถย้าย จากไดอ่าไดดีมาลงไดซีได้นะครับ ก็เลยผมก็เลยต้อง จัด เอส เอส ดี มาครับผม นี่จะเป็น เอส เอส ดี ตัวที่เราจะเอามาอัปเกรดนะครับ นี่ก็จะเป็น เอส เอส ดี ขนาด สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ที่ผมสั่ง นี่เห็นไหม สองร้อยห้าสิบหก อ่า สองร้อยห้าสิบหก จิก สั่งจาก แอดไวนะครับ อ่า เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แล้วไม่ได้จ่ายให้นะ <laughs> จ่ายเองล้วนๆ มาครับ อย่ารอช้า เดี๋ยวเราปิดคอมก่อนนะ มา shutdown ตอนนี้ผมก็เอาคอมของผมออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดฝา เคสนี้ออกก่อน เปิดฝาหลังเคสนะ อ่า เดี๋ยวต้องสไลด์ เออ สไลด์ออกมา โอ้โห ว้าว นี่ก็จะเป็นสาย มีสายอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นสาย power ที่จ่ายให้ เอส เอส ดี นะ แต่ผม ไม่มั่นใจว่าจะมีสาย ซาต้า ให้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เกิดปัญหาครั้งใหญ่นั่นเองนะครับผม ก็คือ ไม่มีสาย ซาต้า ให้ โอ้ เซ็งเลย ตอนนี้มี อันนี้มีแค่สาย ซาต้า ที่เป็นของฮาร์ดดิสก์ที่มันเสียบอยู่นะครับ ก็คือ สาย ซาต้า ที่จะเอามาต่อเพิ่มก็คือ ไม่มีนะ แล้วก็ตามสภาพต้องไปสั่งเพิ่ม โอเค เดี๋ยวตัดคลิปนี้ก่อน ในที่สุดผมก็ได้สาย SATA มาแล้วนะครับ ก็คือนี่เลย เนี่ยผมต้องขับรถไปที่ร้านคอมใกล้ๆมหาลัยนะ <laughs> โอ้โห นี่ห้าสิบห้าบาทเอง ไม่แพงครับ มาครับ อย่ารอช้าเดี๋ยว ผมเอาไปประกอบกัน นี่ เดี๋ยวมันต้องมาประกอบตรงนี้ ไม่ใช่ประกอบนี่เสียบ ตรงนี้เสียบสาย SATA ตรงนี้เลยครับ มาสายนี้จะเสียบฮาร์ดดิสก์อยู่ แล้วก็มาเสียบช่องนี้ ทีนึงค่ะ แกะเลย เราก็ต้องสอดไปด้านหลัง อ่า โอ้แกะยาก นะ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราสอดจากข้างหลังไปดีกว่า ตอนนี้กำลังจะสอดจากด้านหลังไปนะฮะ เอ้ย สายนี้บัง power supply นี่สอดไปแล้ว มันสั้นไปหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ ข้ามมาแล้ว อู้สีแดงอย่างเท่เลย เห็นหรือเปล่าเอ้ยเสียบเข้าไป แล้วเมื่อกี้ผมอาจจะถ่ายให้ไม่เห็น อ่ะ เอาบอกไว้ อันนี้สายฮาร์ดดิสก์เสียบอยู่ SATA ฮาร์ดดิสก์เสียบอยู่ อันนี้จะเป็นสายใหม่ที่เราได้มา เสียบเข้าไปครับ อ่า ดังตึ๊บเลย สุดยอด ส่วนนี้ด้านหลัง เอส เอส ดี อันนี้จะเป็นช่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ โอ้ ลำบาก ถือคนเดียว นี่ผมจะถอดออกมา กดตรงนี้แล้วดึง อ่า อันนี้จะเป็นช่องใส่ อ่า ฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็สามารถใส่ เอส เอส ดี ได้ นี่เลย แต่ แต่ว่าผมประเด็นคือผมไม่มีน็อตเอาไว้ยึด ไว้ติดสายไฟ อ่ะ ไปดึงออกมาก่อน นี่ อันนี้ นี่เลยช่องใส่ฮาร์ดดิสก์ อ่า นี่ เราก็ยึด เอส เอส ดี ใส่ตรงนี้ ยึดไว้ แต่ว่ายังไม่มีน็อต เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้กลับไปที่เดิม แล้วก็เอา เอส เอส ดี เสียบระวางไว้เลยนะ นี่ครับผม เราแกะ เอส เอส ดี ออกมาแล้ว เราก็จะวางบนนี้เฉยๆ อันนี้จะเป็นสาย เอาไว้จ่ายไฟให้ เอส เอส ดี อ่ะ เดี๋ยว ผมถือมือเดียวไม่ถนัด เดี๋ยวจะถ่ายตอนเสียบเสร็จแล้วกัน เรียบร้อยครับ เอส เอส ดี พร้อม SATA นี่ พร้อมที่จะใช้งาน เดี๋ยวเราจะเก็บกลับไปให้เรียบร้อย โอเค มาครับผม เรามาทำการเปิดเครื่อง ไปเลย อืออู้อย่างเท่ เป็นไง เป็นไง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แสงมันเยอะไป นี่ ไง เป็นไง นี่มัน My Desk Setup เฮ้ย อ่า ดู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 ไฟคีย์บอร์ดครับ นี่ สำหรับใครที่อยากรู้สเปคคอมผมก็อยู่ด้านล่าง description เลยครับผม ส่วนไอ้คีย์บอร์ด เมาส์ เมาส์ แล้วก็ไมโครโฟน ยังไม่ได้รีวิวครับ <laughs> นี่ ตอนนี้ก็มาถึงตอนการ setup drive นะครับ อ่ะ เราก็เลือกเป็น จี พี ที โอเค เรียบร้อยนี่ตรงนี้เราก็มา new super volume แล้วก็ next อ่า แล้วก็ next อันนี้ก็จะเป็น drive E นะฮะ ก็ next ไปแล้วก็ next จากนั้นก็ finish อ่า แล้วมันก็เป็น empty empty อ่า drive นะครับ ก็คือยังไม่มีอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ This PC นี่เห็นไหม มันขึ้นมาแล้วผมซื้อมา สองร้อยห้าสิบหกกิก ตอนนี้มันเหลืออยู่ที่อ่า สองร้อยสามสิบแปดกิกนะครับ ก็คือมันมันเผื่ออันนี้ไว้นะ แล้วผมก็จะย้ายเกม <laughs> วาโลมาอยู่ไดนี้ให้หมดเลยนะครับ อ่า โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้คลิปไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
But that's alright. Hush.